ข้อ5ครับผม
ครับ
ข้อ 5
ยังอยู่ที่SolidWorks CAM อยู่
ค่ะ
slot
Corner
corner slot
ค่ะ Corner Slot ใน
slot
SolidWorks CAM สามารถเลือกทีละหลาย ๆ ผิวได้ไหมครับ
เหมือนในกัดแบบขุดเข้าที่มุมมันเหรอ
บางทีมันมีหลายบ่อไง
ค่ะ
อ๋
ใช่
ต้น ใช่ไหม
อก็ต้องทำแยกทีละ
ใช่
feature ดิ
มันต้องมานั่งเลือกทีละอันเนี้ยเสียเวลาไง
ถูก
อ่า
ถูกสิ
นั่นไงมันทำได้ไหมในตัว
ค่ะ
มีเหรอ
ทำกัดพร้อมกันเลยได้ไหมอะไร
เนี่ย
มีเหรอ
อย่างเงี้ย
ยกตัวอย่างเช่นงานแบบนี้
มีเหรอ
ลักษณะแบบนี้สมมุติเราอยากจะกัดพร้อมกันเลยทุก
นี่หนูแทะมาปะเนี่ย
<laughs> ให้เห็นกันชัดๆไปเลย
<laughs> มันแหว่งเยอะจัง
ทูนมันลั่น
นะคะ ก็จริงๆทำได้นะคะทำได้
แต่
นี่เดี๋ยวลองดูเลย
อ๋อไม่มีแต่ก็ถามโอเคโอเค
ไม่มี
เดี๋ยวลองดูปึ๊บ
<laughs> ค่ะ แล้วก็มาเลือกนะคะเป็น
2.5
2.5 แกนนะคะ เลือกเป็น corner slot อุ้ยกดผิด เลือก corner slot มือไวมือไว
อ่า
นี่นะครับ
ค่ะ แล้วก็คลิกเลือกที่ตำแหน่งที่เราต้องการกัดนะคะ คลิกลงไปที่ผิว
เลือกแนะนำว่าให้เลือกผิวล่างของมัน
ใช่ค่ะ
อันนี้แสดงว่าความลึกไม่เท่ากันก็ได้อะ
นะครับ ใช่ครับผมเนี่ยดูต่างระดับกันอยู่เห็นไหมครับเป็นโทเวเลย
ค่ะ <laughs> แล้วก็
ต้นงงต้นงง
เออ
ครับแล้วไงต่อครับพี่ยุ้ย
end condition แล้วก็เลือกเป็นสมมุติเป็น
เลือกเป็น finish แม่ง
rough finish
last
รับ finish เลย
finish last finish กดตัวนี้นะคะ
ก็คือ
ให้มันกัดถึงผิวบน
ได้ระยะถึงผิวบน
ด้าน ล่างเนี่ยมันต่างกันได้แต่ด้านบนก็เรามาเลือกด้านบนผิวที่ top สุดของงานได้เลย
ค่ะ
นะครับมันก็จะจำแนกให้เราเอง
ครับ
นะครับเสร็จแล้วทำไงต่อครับพี่ยุ้ย
กดโอเคเลย
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
มันก็จะสร้างให้เราแบบทีเดียวเลย
ใช่
ไม่ต้องไปนั่งกำหนดหลายครั้งหลายเวทไอ้นี่
ก่อนหน้านี้นี่ผมหลงมาทำแยกอยู่ตั้งนานเพราะว่าความลึกมันไม่เท่ากันไง
เห็นไหมง่ายไหม
อันนี้ได้เลย
ไม่งั้นก็ต้องพอเสร็จอันนึงใช่ไหมครับออกแล้วก็มานั่งใหม่เลือกใหม่อีกเสียเวลา
ใช่ ใช่ ก่อนหน้านี้ผมทำงั้นอยู่
ค่ะ แล้วก็อัปเดตนะคะ generate tool path เข้าไปค่ะ
Operation Plan Tool Path นะครับทำแค่นี้เองเห็นไหมครับสรุปว่า
ค่ะ
CAM ค่อนข้างง่ายนะครับการทำก็คืออย่างเนี่ยอย่างพี่ยุ้ยลองคลิกดูสักอันหนึ่งอันตัวเมื่อกี้นี้
ค่ะ
ตัว rough เนี่ยครับ เนี่ย
ปึ๊บ
ก็คือเรายังไม่ได้ทำเราไม่ได้ไปเลือกอะไรมันเลย
อืม
เราแค่สร้าง feature มาอย่างเดียวแล้วเราก็ให้มันสร้าง Operation Plan
อืม
ค่ะ
สร้าง Tool Path จริงๆถ้าเราเซตเครื่องจักรอะไรไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ feed speed เนี่ยให้มันตรงกับเครื่องอยู่แล้วเนี่ยเซตในเทคโนโลยี
ค่ะ
database เอาไว้
ค่ะ
เรากดมาแบบนี้ปุ๊บเรา gen G code ออกมาทำงานได้เลยนะพี่ต้น นะครับเพราะงั้นอันนี้คือข้อดีของตัว SolidWorks CAM
เร็วนะ
ค่ะ
ค่อนข้างเร็วเร็วมากด้วยจริงๆ
เลือกทูลให้เลยเรียบร้อยหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่ง feed กับ speed นะครับเขาก็จะคำนวณให้ตาม1 raw material ของเราเป็นอะไรสต็อกที่เรานำมาใช้อันนี้เป็นอลูมิเนียมเขาก็จะแบบ feed กับ speed อีกแบบหนึ่งดอกกัดเป็นคาร์บายหรือเป็น high speed เขาก็จะเลือกตามให้มันเหมาะสมออกมาให้
นะคะ
สำหรับมือใหม่ที่หัดใช้ CAM ก็ไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วเอ๊ะมันต้องใช้รอบเท่าไหร่ดีนะมันต้องใช้อะไรนะ
ครับ
speed เท่าไหร่ดียกตัวอย่างเช่นเนี่ยผมแก้ให้ดูนิดนึง
ค่ะ
นะครับข้างในเนี้ยก็จะมี tab ที่เป็น feed กับ speed ตรงเนี้ยเห็นไหมครับเราใช้เป็น
อืม
library ก็คือเขาจะเข้าไปหาในอย่างที่ผมบอกครับ material คืออะไร นะครับดอกกัดคืออะไรกี่คมตัด นะครับ แล้วก็เขาจะคำนวณออกมาให้เราหมดเลย
แสดงว่ามันมี database ตรงนี้ให้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่
โอ
ใช่ครับ
ค่ะ
เรา
้
ไม่ต้องทำอะไรเลยเขาบอกว่าใช้ดอกนี้ประมาณ 3,322 แล้วก็
ครับ
feed อยู่ที่ XY ประมาณ700กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนเองได้บางทีบอกเฮ้ยน่ากลัวว่ะเดินเร็วไปหน่อยนึง
ก็ปรับได้
ก็มาปรับเป็น operation ตรงนี้ไป
ใช่
อืม
ตรงนี้
นะคะ
ครับ
เนี่ยแล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับไม่ใช่
อันนี้ ค่ะ
แล้วมาเลือกเป็น operation ไปว่าเราจะไปปรับอะไรอีก
อ๋อ operation
อ๋อนี่ก็คือแก้ได้แล้ว
เบื้องต้น ใช่แล้วก็ไปใส่เอาเองเลยบางทีบอกให้
ใช่
3,000 เยอะไป 2,000 ก็แล้วแต่พี่เลย
2,500ได้ไหมกันเอง
อืม
ต่อเป็นผักเลย ก็สามารถที่จะทำได้นะครับก็ง่ายๆแค่นั้นเอง
ค่ะ
เออดีนะเดี๋ยวต้องไปลองเล่นดู
ลองเล่นดูครับลองเล่นเยอะๆเลยครับ
ครับ
SolidWorks CAM แล้วติดอะไรแล้วก็มาถามกันแบบนี้แหละครับเราก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆทุกๆอาทิตย์นะครับทุกๆอังคาร
ครับ
ค่ะ
หมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้